สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้าน Cookie Land Shop ไว้ด้วยนะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมเร็วทันใจปลอดภัย ผมเองก็เติมกับร้านนี้ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ ไอ ดี สายฟรี หรือว่า ไอ ดี เซอร์ปาโฮลี่นั่นเองนะครับ อ่า ล่าสุดด้วยทุกคน นี่ ผมเปิดได้มิสติกใน ไอ ดี นี้แล้ว แล้วก็ดวงดีคูณสองว่ะ สามารถทำเป็นสองวิได้นะครับ โอ้โห โคตรไม่น่าเชื่อ ตอนแรกอ่ะ อ่า เดี๋ยวให้ดูจากบิสกิตนะครับ มันได้ประมาณ สิบสี่ กว่าเปอร์เซ็นต์เว้ย นี่ มีสามช่องก็จริง แล้วก็มีออฟดีอย่างและความเสียหายติดมา แต่ตอนแรกอะคิดว่ามันไม่ถึง ทำไปทำมาไปนั่งจัดท็อปปิ้งใหม่นะครับ ปรากฏว่าแม่งได้เป็นออฟที่มันสำคัญพอดีเป๊ะ ยี่สิบสี่จุดหก พอรวมกันได้เป็น สี่สิบสี่จุดห้า แบบนี้นะครับ โคตรตึง บอกเลยตอนนี้ใครก็ได้ ตีไล่มาตั้งแต่ สองพัน กว่า จนล่าสุดขึ้นมา เก้าร้อย กว่าแล้วนะครับ ไป เดี๋ยวก็ไปลุยกัน หลักๆจะมีทีมนี้นะครับ แล้วก็ทีมอื่นเดี๋ยวเราค่อยจัดกันในภายหลัง ไปลุยก่อนเบื้องต้น บอกเลยว่าตอนท้ายซีซั่นก่อนเนี่ยผมโดนอย่างอ่วม เพราะเปิดไม่ได้แหละ ตอนนี้เรามีแล้ว เราจะไล่หวดเอาคืนให้หมดเลย ขึ้นแกนนะครับ วันนี้ต้องขึ้นแกนมา ห้าร้อย กว่าใช่ไหม ถามว่ากลัวเปล่า บอกเลยว่าไม่นะครับ ไม่มีกลัวได้หมดแล้วตอนนี้ ขอแค่ว่าเราได้สองวิมาสิครับ โหมันดีจริงแล้วก็เห็นความแตกต่างชัดเจนนะ โอ้ผมรีจนอันสุดท้ายจริงๆอะแล้วมันก็มาแล้วไอช่องบนอะ cool time สี่เปอร์เซ็นต์อะ สดๆร้อนๆเลย ได้เวลาเอาคืนแล้วทุกคนดูความมันนะ อันนี้น่าจะเป็น อาจจะเป็นบูพายหลอกว่ะอ่ะเดี๋ยวค่อยว่า เดี๋ยวค่อยว่าถึงข้อมูล อันนี้อะไรอะเซลิลี่ธรรมดา อือโอ้แบบนี้สบายครับ เซลิลี่ช่วงนี้มันก็ตึงมากนะทุกคนยังคงสามารถใช้งานได้แต่ผมอ่ะไม่ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่ว่ะเออชอบเล่นแบบแปลกๆมากกว่า แรงๆแบบนี้โคตรสะใจเอาดิโอ้โหดูความแตกต่างกระจุยอ่ะ <laughs> ขนาดโกชิตยังแบบยังไงยังหน่อมแนมอยู่เลยของผมไม่กี่ดาวเองนะครับ แล้วแต่ละคนเขาโคตรตึงอ่าดึง ดึงไปดีเออ เอออีกทีหนึ่งอ่ะโกชิตปากไปปิดเกมอ่ะจังหวะทุกอย่างลงตัวสองวิพอดีเป๊ะนะครับไม่โดนแย่งออก skill ก็หวานเจี๊ยบอะเซ ตอนแค่ skill cool time สามสิบเจ็ดกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็แรงมากแล้วนะพอเป็นสองวิแบบเอาเรื่องอ่ะอ่ะเซลิลี่แล้วนะครับเฮ้ยบูพายแต่ว่าเป็นบูพายที่ไม่ได้มีสมบัติแว่นตานะแบบนี้ก็จะเล่นค่อนข้างลำบากนะว่าก็ตามตรงแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันเราอาจจะโดนเขาสวนนะปึ๊บโอ้โหกระจุยดิครับ บูพายเหรอบูพายเหรอเอาคืนไป เล่นคนอื่นไว้เยอะ เออบอกเลยว่าเล่นคนอื่นไว้เยอะนะครับเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดเฮ้ย มันดีขนาดนี้จริงๆอ่ะ อ่ะตีต่อ ไม่สี่แทงก็บูพายอ่ะบูพายราชินีนะครับ Purple Lily ประสิทธิภาพทีมมันสูงขึ้นชัดเจนอ่ะเออเพราะว่าการชิงออก skill ได้ช่วงต้นเกมเนี่ยมันเห็นความแตกต่างอะไรอย่างมากนะครับสามารถพลิกได้ทันทีอ่ะแล้วดูทีมมันโคตรตึง อืมขนาดยังจัด cool time ตัวอื่นได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะเพราะว่าทรัพยากรอ่ะมีน้อยนะครับแต่เห็นถึงความแตกต่างแบบนี้เลยโคตรมัน ตายแบบโอกาสแพ้เนี่ยต่ำมากจากที่ดูมาผมดู สองพัน กว่าเนี่ยตายแค่สิบนาทีขึ้นมาเนี่ยเออเลยตัดสินใจทำคลิปดีกว่าว่ะไหนๆเราก็ดวงดีแล้วมันเปิดได้พอดีด้วยก็เออเอาเลย แม่งโคตรเพลิน ดีใจครับเท่ากับว่าตอนนี้ผมมี มิสติกสองวิประมาณสาม ไอ ดี และ ไอ ดี หลักเซิร์ฟเพียวทั้งสอง ไอ ดี เนี่ยเป็นมิสติกสองวิส่วนเซิร์ฟ Dark ยังไม่ได้นะครับก็เลยยังไม่ต่ายอะไรจริงจังเท่าไหร่แต่อันเนี้ยได้พอดีสดๆร้อนๆเมื่อกี้ก็เลยเนี่ยต่ายเลยมา เห็นยังความสำคัญที่ต้องทำนะและช่วงนี้เกมเขาง้อเราบ่อยเขาทำเรื่องผิดพลาดมาใช่ไหมเขาแจกเป็นไอเที่ยวไว้รีออฟอย่าลืมไปรีอันที่มันสำคัญเทคนิคเลยก็คือคุณพยายามหาอันที่มันดีสุดก่อนอันที่ cool time เนี่ยเปอร์เซ็นต์มันสูงจริงๆก่อนนะครับได้หลายๆช่องแล้วค่อยไปรีทีเดียวจะได้ไม่เปลืองทรัพยากรด้วยเออโอกาสเนี่ยเราต้องเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการได้ของเรามานะครับ อืมต่ายชิวขึ้นจริงว่ะนี่ขึ้นมาหลักหกร้อยนะครับแต่ดูกันว่าหลักหกร้อยเนี่ยมันจะตึงมือเราขนาดไหนแต่โอ้โหนี่จังหวะเขาดีมาก หูยจังหวะเขาโคตรดีจังหวะเขาดีจัด เออ save save ไว้โดดเออโกชิโดดพอดีรอดโอ้โห เข้าหนึ่งนาทีคือแบบเห็นความแตกต่างมากในการชิงจังหวะการออก skill นะครับเนี่ย ดาเมจ damage คือทีมนี้แม่งได้หมดอะ หลายคนถามทำไมไม่เล่นลิลลี่ลิลลี่ตก meta หรอไม่ตกนะครับทุกคนบอกก่อนลิลลี่ไม่ตก meta มันดีมากแต่ผมอะเบื่อเฉยๆเบื่อเป็นการส่วนตัวเพราะมันติด meta มายาวแล้วโอ้โหพักบ้างโกชิก็ยาวแล้วเหมือนกันแต่ว่ามันมีช่วงเงียบไปบ้างในบางจังหวะใช่ไหมเออก็เลยอินกับโกชิสนะครับผมชอบเป็นการส่วนตัว มา หกสองหกครับทุกคนปึ๊บโอ้โหแต่ว่าจังหวะแบบไม่ได้เลยวันตานี้ เขาก็ออก skill ดีมากครับแต่ว่าเราจะเน้นโถมก่อนบูพายก็ตายไปยังวะเออเดี๋ยวแม่งฉีดมาแล้วเดือดร้อนนะเอ้ยเอ้ยกลัวกลัวโดนสวน <laughs> ทีมเดียวเอาอยู่เลยว่ะถ้าทำสองวิได้นะบอกเลยว่าทีมเดียวตายโคตรมันน่ะ ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องคิดอะไรมากมายอ่ะเดี๋ยวลองตีแกลนดูแต่ว่าแกนนี้ดูจากทรงแล้วอาจจะเป็นบูพายหลอกหรือไม่ก็สี่แทงได้เลยนะครับเขาปิดตัวเกียนโอ้โห พิกเซลพาเลตใช่ไหม จริงๆอยากจะต่ายแบบจริงจังในเซิร์ฟนี่เหมือนกันนะครับแต่ไม่มีเวลาว่ะบางวันก็เป็นช่วงรีอ่า season บอสกิลเราก็ต้องมีการคุมบอสกิลด้วยก็เลยเออ ไม่ไหวไม่ไหว ทำหลายอย่างพร้อมกันแบบหนักเกินนะเออเอาเท่าที่ได้โอ้โหคนนี้จังหวะเขาดีมากจังหวะแบบ perfect เลยอะ จังหวะเขาดีมากครับอันนี้ยอมรับเลยนะเซตทีมโคตรดีอ่ะเดี๋ยวดู การเซตของเขา มีป้าโฮลี่อ่ะว่าและทีมอึดนะครับป้าโฮลี่มี อ่าอัศนีมีฟีนองเซียโอ้ตัว save สามตัวใช่ไหมสามตัวก็มีมิสซิกคอย save ด้วยฟีนองเซียมีโล่มีป้าคอยเพิ่มความอึด damage มีก็สองตัวเน้นยื้อเกมนะเฮ้ยน่าสนใจนะถ้ามันเล่นไป จัดว่าน่าสนใจมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวเชื่อสองคนนี้ก่อนเราตีหมดไม่สนลูกใครนะครับ กว่าจะได้ของมานี่เราเห่อหน่อยเขาได้กันมาตั้งแต่แรกเกมแม่งโคตรเกลือเลยอะตู้หน้ามาขอแบบมีในตู้ธรรมดานะอันนี้ย้ำหลายรอบมากเพราะว่า ผมไม่โอเคจริง ถ้าใครเกลือคือแบบไม่มีโอกาสได้ทางอื่นอย่างเงี้ยจ้ะแบบอย่างเงี้ยเหรอมันเกินไปนะเว้ย <laughs> เฮ้ยมิสซิก แบบ เซ็งกับมันไปอยู่ช่วงหนึ่งเลยแต่ยังดีที่แบบเปิดได้บ้างในบาง ไอ ดี นะครับ แต่โดยรวมนะมาออกวันท้ายวันเดียวเลยหกร้อยห้านะครับ ไอ ดี Holy นะถือว่าตึงมือนะตึงกว่าเซิร์ฟ Dark แน่นอน Big Back โอ้โหชื่อแบบ ชื่อแบบแปลกๆนะครับ <laughs> ไม่กล้าอ่านเลยเออ Big Back ด้วยนะอ้าวจัดไป เออเอาดิ Big Back เหรอ Big Back เหรอจัดให้เขาหน่อยกระเด็นอ่าสำหรับเยตินะครับแล้วก็ Snapdragon หลายคนเนี่ยอาจจะลืมไปแล้วพอได้มิสซิกมาก็คือปล่อยทิ้งข้อแนะนำห้ามลืมเด็ดขาดกดได้กดนะครับไปทำอ่า รายวันของมันเหมือนเดิมเราอย่าปล่อยให้เขาแบบทิ้งกว้างๆตันอยู่อย่างนั้นเนอะ คือตัวมันยังมีประโยชน์มากในการใช้งานนะครับใช้งานได้หลากหลายคนเดิมปะวะไม่สิคนนั้นเวลาแพ้เนี่ยคนนั้นเขาจะจัดเป็นป้าโฮลี่นะแต่ว่า เซิร์ฟนี้จะแปลกๆตรงที่สมบัตินะครับส่วนใหญ่บูพายอ่ะมักจะเป็น อ่ามักจะเป็นแว่นตามากกว่าแต่เนี่ยรู้สึกเราจะเจอบูพายขนนกเยอะมากนะ เออเจอมาหลายตาแล้วนะครับอ้าวไปเอ้ยเอ้ยจังหวะเขาดีว่ะเฮ้ยหลังๆมันเจอตึงแต่ว่าฟินองเซียตัวเดียวทำอะไรเราไม่ได้หรอก ทำอะไรเราไม่ได้หรอกนะครับ อ่ะที่เหลือก็รอเวลาอย่างเดียวชนะแน่นอน เฮ้ยไม่แน่เหมือนกันว่ะอาจจะอาจจะอาจจะเสมอได้อยู่นะครับถ้า damage เราแบบจังหวะมันโอ้จังหวะเพี้ยนๆเนี่ยก็มีแต่ตอนนี้ได้พอดีเป๊ะเลย มันว่ะนี่ผมอัดคลิปตอนตีสามเพราะทุกคน <laughs> ได้มาตอนตีสองกว่าอัดคลิปแม่งเลยโคตรมัน เฮ้ยแสดงว่าเราใกล้จะขึ้นแกนแล้วใช่ไหมอืมใกล้จะขึ้นแกนแล้วดูจากแรงอ่านเราขอตีก่อน คือจากที่ดูมาเนี่ยเวลาเจอทีมเซลิลี่ผมมองว่าอัตราชนะผมอะค่อนข้างจะสูงนะครับ ค่อนข้างจะสูงแบบสูงกว่าตีทีมอื่นๆด้วยอืมเพราะว่าเขาเปาะด้วยแหละแต่ว่าคนนี้เป็นสองวิโอ้โหจังหวะเขาแบบตึงตึงจัด เนี่ยเพิ่งโม้ได้ไม่ทันขาดคำเอ้าแล้วสวนแม่งไม่ตายด้วยนะโคตรแข็งอะ เอ้ยเราเริ่มเจอของจริงเขาสองวิเหมือนกันครับเขาเลยตึงจัดนะ ก็มีแบบสัดส่วนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ส่วนใหญ่อะถ้าเป็นแรง สูงๆระดับ top ห้าร้อยขึ้นนะครับผมมองว่าส่วนใหญ่เป็นสองวิแล้วนะถ้าไม่สองวิทีมจะมีความอึดมากแล้วก็ลูกเล่นเนี่ยเยอะใช้ได้เลยแบบคนเมื่อกี้นะครับอันนี้ตีไปอีลิสองยังตีได้อยู่ใกล้เคียงกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเปรียบเทียบความแตกต่าง อ่าระหว่างคนนี้กับคนเมื่อกี้ดูลิลลี่ครับดูการกระเด็นเนี่ยคนนี้ไม่ใช่สองวิเห็นไหมพอไม่ใช่สองวิปุ๊บการชิงการออก skill เนี่ยมันก็จะเห็นกันชัดเจนว่าเออ มันมันแตกต่างจริงๆนะครับ ต้นเกมคือแบบโอ้คนละโลกเลย ทั้งๆที่มีตัวเหมือนกันน่ะดังนั้น basic กับท็อปปิ้งเนี่ยมีผลจริงๆกับเกมนี้มีผลมากๆด้วยอย่าลืมไปฟาร์มกันเด็ดขาดนะครับ อ่ามาต่อกัน อันนี้ตึงแน่นอนอ่ะจัดให้เขาหน่อย ปีนี้อยากไปสองหมื่น sub อ่ะใครแบบช่วยได้ช่วยหน่อยนะเว้ยเออขอหน่อยสักครั้ง คนบางคนเนี่ยดูมาแล้วแบบยังไม่กดแค่ช่วยกันกดหน่อยนะนานๆเราจะขอกันอ้าวตอนนี้ต้องชนะนะครับปุ๊บเอ้ยเขายังไม่เป็นสองวิใช่ไหม เออดูรู้สึกว่าช่วงต้นเกมเขาจะยังแปลกๆอยู่ อืมแต่ว่าเขาแข็งเห็นไหมได้เรื่องความแข็งมาทดแทนกัน ดูดิตีเขาไม่เข้าอ่ะ เออของจริง ตีเขาไม่เข้าเลยนะครับหรือว่าเป็นจังหวะแปลกๆมาก ขอดูอีกครั้งได้ไหม ขอดู rematch หน่อยเขาเป็นสองวิหรือเปล่า คือผมได้เวลาไต่จริงจังก็คือช่วงนี้แล้วสังเกตแปลกมากในเซิร์ฟป้านะครับบูพายส่วนใหญ่จะเป็นบูพายเวอร์ชันขนนกอ่ะดูต้นเกมเราโดนไหม อ๋อ skill น่าจะสองวิเหมือนกันอืมน่าจะสองวิเหมือนกันนะครับจังหวะต่างๆใกล้เคียงกันมากโอเคไหม ไม่ใช่เรื่องแปลกไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่า rank เขา สูงมากเหมาะสมกับอันดับเขานะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะลองไล่ขึ้นแกนให้ได้แล้วก็พอเลยละกันเพราะว่ามันก็ดึกพอสมควรแล้วนะ อ่ะมาไม่มีอะไรออกมาเหอะของแล้ววันนี้ <laughs> ตั้งใจจะมาเอาคืนเลยจัดทีมได้ปุ๊บตีปั๊บเลยโอ้โหโดนมาเยอะครับบอกว่าโดนมาเยอะหลายคนที่แบบคิดเหมือนกันเนี่ยมีนะเชื่อผมสิมันต้องมีคนคิดเหมือนผมไอ้ระหว่างตอนที่ยังไม่มีเนี่ยแบบสู้เขาไม่ได้เลยพอมีแล้วอยากจะหวดคืนสักหน่อยเนี่ยอันดับขึ้นมาแบบพุ่งกระฉูดอะสองพันกว่าเว้ย ขึ้นมาห้าร้อยนะครับ Elite Elite หนึ่งน่าจะใกล้สิ้นสุดแล้วแหละผมเดาว่าอีกหน่อยคงจะขึ้นแกนะเอ้ย rank แบบแปลกๆว่ะเอาแต่ rank อะไรมาก็ไม่รู้อันนี้ของฟรีหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเอาก่อนแล้วครับ รอแก้เลยคนนี้เดี๋ยวจะ แก้ผมที่หลังแน่นอน <laughs> เออลืมบอกไปเลยเราเปิดรับคนเข้ากิลนะครับโดยเฉพาะเซิร์ฟป้าเนี่ยใครที่อยู่เซิร์ฟป้าติดต่อมาได้ส่วนเซิร์ฟ Dark ก็ติดต่อมาได้เซิร์ฟเพียวก็ได้แหละถ้ามีคิวเดี๋ยวก็รับให้ละกันนะครับขอแค่อยู่ในเกณฑ์ที่เราแบบพอรับได้เบื้องต้นเนอะเราก็จะรับมาอยู่ด้วยกันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเซิร์ฟป้านี่จะเข้าง่ายหน่อยเพราะตอนนี้มันมีคิวว่างอยู่เออ มันมีคนแบบไม่ on อยู่ผมว่าจะคัดออก <laughs> เออที่เขาไม่ on เนี่ยอยู่เอาเปรียบกันไม่เอาครับอยู่เราต้องช่วยเหลือกันเออ เข้าใจว่าบางคนจะติดธุระแต่มึงเล่นติดธุระห้าวันรวดเนี้ยไม่ใช่แล้วว่ะมันต้องมีสักวันแหละเข้ามาตีได้ใช่ไหมอย่างน้อยๆเออ ไม่ให้ไม้ล้นแม่งเล่นบอกติดธุระติดแม่งห้าวันรวดกูว่าไม่ใช่แล้วครับ อ่ะไป หรือแบบถ้าแจ้งไว้ก่อนนี่ผมไม่ซีเรียสนะจะหายไปอ่าเข้าค่ายอะไรพวกนี้เออเข้าค่ายนู่นนี่นั่นไปสัมมนาไปเนี่ยเราเข้าใจแต่บางคนว่าหายไปเลยอุ้ยผมลืมตีครับแบบนี้ไม่โอเคเออบอกพูดตามตรง หลายกิลน่าจะรู้สึกเหมือนกันนะครับเราไม่ได้เคร่งกับกิลมากหรอกเราก็ชิวๆกันเลยดีกว่าเออแต่ว่าบางคนเนี่ยแบบไม่ได้ใส่ใจไง อ่ะมาครับบูพายแกแล้วเป็นบูพายเอ้ย เอะใจว่าทำไมเซิร์ฟนี้เป็นบูพายขนนกวะ เอออันนี้แปลกมากนะเอาตามตรงผมไม่ค่อยเจอเลยโดยเฉพาะเซิร์ฟเพียวเนี่ยผมอยู่ประมาณพันนิดๆนะครับตอนเนี้ยพันกว่าเซิร์ฟเพียวใช้เป็นแว่นตากันทั้งนั้นแต่เซิร์ฟ Dark แม่งเล่นเป็นขนนกแล้วแม่งอึดมากเอ้ยเซิร์ฟป้านะครับ เฮ้ยขอเหตุผลหน่อยดิแล้วดูจังหวะเขาโคตรดีอะเนี่ยรับมือไม่ถูกเลยอะ เออ เฮ้ยแม่งโกงจัด น่าสนใจมากเรามีบูพายอยู่นะและบูพายแล้วเนี่ย บวกยี่สิบแต่ว่าขี้เกียจไปนั่งจัดท็อปปิ้งแล้วเดี๋ยวคลิปมันจะนานเอาว่าต่ายธรรมดาพอวันนี้ทีมเดียวพอ ไปดูแก้แค้นกันไหม แก้แค้นนี่มีการลองทีมเมื่อกี้นะครับตอนเรายังไม่ได้นะโอ้โหแพ้รัวๆ พอได้แล้วเดี๋ยวเอาคืนให้หมดเลยพวกที่แม่งมาตีแล้วเนี่ยโอ้ใจร้ายเห็นเราไม่มี mythic เห็นเราเปิดตัวละครทิ้งไว้ในช่วงต้นซีซั่นลืมปิดไงเราเปิดแบบไม่มี mythic มันตีเรายับเลยเห็นแล้วเป็นขนมเลย เนี่ย เห็นแล้วเป็นขนมหวานเจี๊ยบเลยใช่ไหม หืม นี่ก็ยังมีพวกมาโดน เออทำไมเป็นบูพายขนนกกันวะเซิร์ฟนี้ ผมไม่เข้าใจเลยอ่ะ อันนี้จัดไว้แต่ไม่รู้ว่าทีมจะเป๊ะหรือยังนะครับเดี๋ยวลองแก้ดูไหมอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตลองแก้ดูนะไม่แน่ใจเหมือนกัน จัดเอาไว้ตอน ตอนกี่โมงวะประมาณตีสองอะตอนที่เปิดได้ แต่ไม่ดูจังหวะเบื้องต้นเลย โหตีไม่เข้าเลยนะครับอ่าแล้วแม่งสวนแล้วครับสวนเราแล้วครับสวนเราแล้วครับทำไปเล่นไปอย่าให้มันฉีดอย่าให้มันฉีดอ่าบึ้มบั้มคืนไปนะครับโดดต่อเอ้ยก็พอไหวอยู่พอกำแก้มหวดเขาได้เบื้องต้นนะครับเออเราก็แก้ไปก่อนแล้วครับมาโดนกเอาคืนแน่ <laughs> เข้ามือเฉย เฮ้ยก็โอ้โหจนถึงเป้าหมายก่อนว่ะทุกคน บอกแล้วว่ามิสติกมันโหดได้มาแล้วนะครับ อ่ะขอแก้บูพายทีสีอันนี้ไม่น่าใช่บูพายหรอกเพราะว่าเขามีราชาพูดใช่ไหมไม่เอาอะ ตีหลักสามพันกว่าดีกว่า ไม่เอานะครับ ไอ้ตึงๆที่มาตีเราอันนี้อันนี้มีโอกาสเป็นบูพายนะครับทุกคน อ่ะขอลอง test อีกครั้งหนึ่ง โอ้โหไม่ใช่ครับไม่โดนหลอก <laughs> คนนกแม่งเป็นบูพายแว่นตาแม่งเป็นลิลลี่ไอ้พวกนี้มันเกรียนจัดบอกเลย น่าจะโดนนะครับเพราะว่า เราจัดมาแก้บูพายไงแล้วแม่งตัวมันมันไม่สามารถรับมือเขาได้ไหวเท่าไหร่เลยนะ ตัวทงตัวแท้งเราไม่มีนะวัดดวงอย่างเดียวตอนนี้โอ้โหหวานเจี๊ยบเขาเลย <laughs> เจ็บใจอ่ะแพ้ในแพ้แพ้ในแพ้นะครับลบสิบถ้วยกูตกอะดีอย่างเงี้ย ตบแกหรือเปล่าวะ โอ้ตกสวรรค์อ้าวกลับไปใหม่แล้วก็พอกันดีกว่าครับ ไออีกครั้งรอบนี้เดาว่าจะไม่โดนหลอกนะ เออ เราโดนพวกเกณฑ์หลอกว่ะโอ้เจ็บใจจัดเลยอะ <laughs> โคตรเกรียน ไป ปิดเกมอ่าดูความบึ้มบ้ามโอ้โหเอ้ยจังหวะได้อยู่นะเออ พอจะมันมันได้อยู่นะครับสามพันเก้าเฮ้ย Elite สองมันกว้างจังเออผมมองว่า Elite เนี่ยเป็นแรงที่มันกว้างมากนะแบบโคตรกว้างเลยอะ ยังไม่กลับไปขึ้นที่เดิมเลยโคตรเสียดายลบไปตั้งสิบถ้วยนะครับ สิบถ้วยเออหวานเจี๊ยบช่วงนี้หวานเจี๊ยบน่าจะหมดหรือยัง แบ็คเพร์ล แบ็คเพร์ลอ่ะตีไปเลยน่าจะขึ้นตานี่เอ้ยโอ้โห ลืมเปลี่ยนทีมทุกคน <laughs> แล้วถ้าแพ้คนนี้นะ ลบแม่งสิบกว่าถ้วยนะครับเขาอยู่ Elite สี่โอ้โหไอ้เราก็มึนเกินนานนานโว้ โอเค เลิก บอกเลยว่าเลิกนะครับเดี๋ยวค่อยไปต่ายใหม่แต่เราขึ้นแกนแล้วนะ <laughs> ประมาทไปหน่อยไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับคนเขินเลย